ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาตัดคลิปกัน ก็คือเราต้องใช้แอป CapCut นะคะ ก็คือแอปนี้เลย คืออยากจะบอกนะคะปุ้นนิ่มเคยใช้มาประมาณ 50 กว่า การวิดีโอแล้วนะคะ ก็คือ ถ้าเรา ตัดนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ
มีแกง
ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่าปุ้นนิ่มเนี่ยตัดไม่เยอะเลย ก็คือ 53 แก้ไข 53 แล้ว แล้วก็ไม่เคยเอาไปใช้ ล่าสุดนะคะ อันนี้เราจะมาตัดตามจังหวะนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาเพลงนะคะ เอาทำไมมันเข้าไม่ได้ทุกคน ไม่เอา อันนี้นะคะ มันตัดเร็วเกินไป โอเค เราจะตัดอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเลือกรูปภาพก่อนนะคะ เราต้อง เว้นจังหวะด้วยนะ เพราะว่าเราจะเอาเข้าโอเล็กนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วก็นำเอาเสียงเพลงนะคะ กดไปที่แผ่นเสียงนะคะ แล้วก็กดไปที่แยกออกแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเพลงที่เราต้องการนะคะมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องดูอันนี้ก่อน
ไหนมันอยู่ไหนไอคนที่
อันนี้นะคะ แล้วก็มาตัดให้เป็นจังหวะนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ แล้วก็กดไปที่แก้ไขนะคะ แล้วก็กดไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะ พอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดตามเข้าออกคอมโบนะคะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะมา เดี๋ยวนะคะสำหรับใครนะ สำหรับใครนะคะที่อยากทำตามปูนิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าปูนิ่มตัดไม่สวยก็อย่ามาว่ากันนะ เพราะว่า หัดตัด <laughs> อันนี้คือหัดตัดนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่บอกว่ามันดูดี เดี๋ยวเราทำตามมั่งก็เชิญนะคะทำตามได้เลย เราพร้อมให้คุณทำตามนะคะ อันนี้เราหาลูกตุ้มหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกตุ้มหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น สำหรับสำคัญนะคะในการอันนี้เหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะ ลูกตุ้มหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นภาพปกตินะคะ แต่ว่าเราจะเอารูปภาพนะคะ จาก Overlay นะคะมา อันนี้ก็ เลือกรูปภาพนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้นะคะ เราต้องตัดให้มันเป็นแบบ อันเล็กๆนะคะ แล้วเราก็เอาภาพเคลื่อนไหว มานะคะ เสร็จแล้วคอมโบค่ะ สำหรับใครหลายๆคน แต่เราจะเอาลูกตุ้มหนึ่งเหมือนเดิม หรือเปล่าไม่รู้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เราจะตัดแค่นี้นะคะ อันนี้นะคะก็อย่าไปสนใจนะคะเสียง เพราะว่าอันนี้นะคือแม่กับน้องนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ จง แล้วแต่นะคะคน เพิ่มโอเวอร์เลย์อีกนะคะ ทำแบบนี้นะคะ กดไปที่นี่ แล้วเราก็เอาภาพนี้เข้ามาค่ะ เข้ามาอีกนะคะ หลังจากภาพนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมีภาพนี้เลยเนาะ เฮ้ๆและเรานะคะก็กดไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็คอมโบ <coughs> อันนี้นะคะจะกดไปที่โยกเยกนะ เพราะว่าโยกเยกคือสวยมากไม่ไหว อันนี้นะคะอาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เพราะว่า บ้านปุนิ่มคือเสียงดัง อันนี้นะคะ ก็ดูก่อน แบบหนึ่งนะ นี่เสร็จแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทบทวนอีกครั้งค่ะ <coughs> เสร็จแล้วนะคะก็เอาภาพขึ้นไว้ค่ะ
นี่ไม่เอานี่ค่ะปัน
ไม่ใช่นะคะ อันนี้นะคะ sorry ค่ะ อันนี้นะคะก็เพิ่ม overlay เข้าไป
ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้ไปเลย
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เพิ่มรูปภาพเข้าไปค่ะ
ไม่จับหูหนูไม่จับหูไม่ปัน
เดี๋ยวอันนี้นะคะมันจะใหญ่นิดหน่อย แต่ก็ขอโทษ <laughs> เอาภาพไหนอะ เอาตรงนี้ละกัน เอาใหม่ เอา
กินด้วย เอาดิจ้ะดูสิ ไม่ได้ปันเอาหูเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอให้แพ้นะ เขาแพ้แล้วก็แม่แล้วก็บอกให้ หัน
ก็ภาพเคลื่อนไหวเหมือนเดิมนะคะ overlay ไม่ใช่นะคะ อันนี้พูดมั่ว
เอามือปัดเอามือจับเอามือจับเอามือจับ
อันนี้มันเอา
แม่เอามือจับแล้ว
อันนี้ครูตัดไม่เก่งก็เอาแค่ภาพเดียวไปก่อน เพราะว่าอันนี้นะคะมันตัดยากที่สุดแล้ว
เดี๋ยวจะได้ให้หมอพาไปทำแผลนะ
ซ้ายดีขวาดีซ้ายดีขวาดี
โอ้
อันนี้ก็จะมีเสียงรบกวนเข้ามานะคะ
อะไรก็ไม่เอาสักอย่าง เอาเบาๆวะเนี่ย
เพราะว่าแม่กับน้องนะคะ แค่หูอยู่นะคะ <coughs>
ค่อยๆแล้ว
อันนี้ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่เอา
น่าละ
อันนี้ก็จะ
เหมือนที่แม่เลย
เสร็จแล้วนะคะ ดูค่ะ อันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูค่ะ อันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเอามาทำตามนะ ก็ ก็เอามาทำตามได้เลยนะ ก็คืออยากให้ทุกคนอย่าตัดเป็นด้วยนะ ก็คือคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย